สวัสดีครับ ตามที่สัญญากันไว้ว่าจะมาเล่าเรื่องวิธีการทำศัพท์แบบละเอียดให้ฟัง วันนี้จะเริ่มวิธีที่ง่ายสุดก่อน ก็คือตัวนี้แล้วกันนะครับ ก็คือ ศัพท์ ลอย ธรรมดา แล้วก็เป็นการ แปลชื่อ นะครับของคนแล้วก็วงนะครับ แล้วก็มีลูกเล่นคือเรื่องสีสันกับขอบสีดำ แบบ blur ๆนิดๆนะครับ เพราะว่าถ้ารันดูแล้ว ตัวนี้ก็ไม่ได้ มีผลอะไร ไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรนะครับ เป็นตัวนิ่งๆ นี้ เราเริ่มที่ง่ายๆตรงนี้ก่อนนะเรามาดูว่าตอนที่ทำอย่างไรนะครับ วิธีการก็ง่ายๆนะครับ อันดับแรกก็คือป้อนชื่อลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ กำหนดตำแหน่งคำสั่ง position นะครับ ลงไป นะครับ ว่าจะวางไว้ตรงไหน นะครับ แล้วก็ฟอนต์นะครับ เลือกฟอนต์อาจจะเลือกฟอนต์ให้มันดูใกล้เคียงหน่อยนะครับ อันนี้ผมเลือกฟอนต์ของฟอนต์คราฟนะครับเดี๋ยวฟอนต์คราฟลองหาดู ใน font.com ของแนนนะครับ ซึ่งเป็นฟอนต์ไทยสวยๆเยอะแยะเลย แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือ ผมใช้วิธี ใส่ ขอบนะครับ คือตัว outline เนี่ยสักขนาดสัก3นะครับ ฟอนต์จริงๆต้องการให้แสดงแบบนี้ นะครับแต่จริงๆแล้วมันแสดงแบบนั้นได้นะครับ ก็อย่างนี้ โอเคดูฟอนต์เสร็จปุ๊บ เสร็จแล้ว command ที่ใช้ที่ทำให้มันเป็น blur นะครับ ไม่ได้เป็นขอบทื่อๆก็คือ command blur นี่เอง นะครับ command blur เนี่ย สมมติเอาออก ปุ๊บ นี่สังเกตไหม ออกปุ๊บก็จะกลายเป็นขอบดำธรรมดาปกติ นะครับ สมมติเราใส่ blur สัก10ก็จะเบลอเยอะแหละนะครับ แต่ว่ามันไม่ใกล้เคียงกับต้นฉบับมากนะ ก็เลยใส่เบอร์สัก5ก็กำลังสวย สมมุติเบอร์2ปุ๊บ มันดูน้อยไปนิดนึง นะครับ ยังไม่ค่อยออกมาไกลเอาสัก5กำลังสวยละใกล้เคียง นะครับ แล้วก็ ตัวฟอนต์ไอ้ตัวนี้ไม่มีอะไร ตัวนี้คือการระบุฟอนต์นะครับ ให้มันตัวเล็กลง เพราะเดิมฟอนต์เราตัวใหญ่กว่านี้ แต่ว่าตรงนี้ฟอนต์มันจะเล็กกว่านะครับ ส่วนเล็กแค่ไหนใหญ่แค่ไหนก็อยู่ความสวยงามลงเปลี่ยนเป็นขนาด50ตัวมันก็โตขึ้นนะครับ แต่ถ้า default เนี่ยตัวจะใหญ่มาก คือผมเลือกตัวใหญ่ไว้นะครับ จะได้เวลาย่อจะได้ง่าย อีกลูกเล่นหนึ่งที่น่าสนใจคือสีสันนะครับ ในคำว่า u ตัวนี้กับคำว่า ri นี่เป็นสีเขียวกับสีขาว จะเอาเขียวกับขาวนี้บ้างทำยังไงนะครับ ดูที่บรรทัดนี้ สิ่งที่ใช้ก็คือโค้ดสีนะครับ backslash c F F F เนี่ยเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็โค้ดเนี่ยคือสีเขียว อันนี้วิธีการ set up โค้ดเนี่ยหรือใส่รหัสโค้ดสีเนี่ย ก็คงไม่ได้นั่งจำเอานะครับ วิธีง่ายๆก็คือ กดไปที่ตัวฟอนต์เราเนี่ยแหละ edit mode เข้าไปนะครับ สมมติเลือก secondary แล้วกันตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้ แล้วก็เอาตัวดูสีนะครับ วิ่งไปดูที่ตัว นี่เลย รูปต้นฉบับนะครับ แล้วก็เลือกสีเขียวออกมาเนี่ยพอกดจิ้มสีเขียวปุ๊บเนี่ยเขียวมันจะไม่ได้เขียวเดียว100%หรอกนะครับ เสร็จแล้วที่ต้องการคือโค้ดตรงนี้ นะครับ copy โค้ดตรงนี้มาใส่ Ctrl C นะครับ ไม่ต้องไปกดโอเคอะไร cancel cancel ทิ้งหมด นะครับ close by แล้วก็เอาโค้ดสีเนี่ย วางลงไปตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าจริงๆก็ไม่ได้สีเดียวกัน100%กับต้นฉบับ แต่ว่าก็ใกล้เคียง นะครับ อันนี้ จะให้เห็นชัดๆว่ามันต่างไหมนะครับ สมมุติผมลองใส่โค้ดสีแดงลงไป สีแดงเข้มๆก็คือ 00 อันนี้ 00 นี่สีดำ 00 FF นี่เนี่ยสีแดงเห็นไหมครับ เท่านี้เอง นะครับ ก็จะได้ การทำฟอนต์แบบละเอียดที่เป็นสับนิ่งๆนะครับอย่าลืมใช้ position เพื่อกำหนดตำแหน่งนะครับ ลองดูตัวอื่น นี่ Tiffany นี่ ก็อยู่ตำแหน่งที่พันกว่าๆนี่แถวๆนี้นะครับ อยู่ที่ระหว่าง 1,100 นี่เราเป็นฟอนต์วางตรงกลางนะครับ ตรงนี้ไอเบลฮิยอน ฮิยอนนี่มัน ชื่อเขายาวนะครับ แต่ว่าเขียนภาษาเกาหลีสั้นนี่พื้นที่วางตรงนี้ไม่พอ เราก็จัดเพื่อความสวยงามเราก็ย้ายลงมาข้างล่าง นะครับ จะได้สวยๆ ดูแล้วเหมาะสม นะครับ วันนี้เอาเข้าที่นี้ก่อนนะครับ ลองไปหัดกันดูนะครับ สวัสดีครับ